สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ทุ่มไปไม่อั้น เปิดการแข่งขันประกวดสุดยิ่งใหญ่ เพื่อสานฝันให้เยาวชนคนใต้ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสองนักร้องพี่น้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น และลิลลี่เลิกคุยทั้งอำเภอ ที่เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวเพิ่งผ่านพ้นไปกับข่าวฉาว สะเทือนวงการลูกทุ่งที่ทำเอาผู้คนสนใจกันทั่วบ้านทั่วเมือง แต่หลังจากที่มรสุมได้พัดผ่านไป ทั้งคู่ก็กลับมาทำงาน และเดินหน้าต่อสู้อีกครั้ง และล่าสุดทางด้านสาวเจนนี่ได้โพสต์การประกวดโครงการ DM แบ่งปัน สานฝันให้เยาวชนคนใต้ครั้งที่ 1 ซึ่งมีข้อความระบุว่าโครงการ DM แบ่งปันสานฝันให้เยาวชนคนใต้ครั้งที่ 1 น้องๆ คนไหน หรือโรงเรียนไหนสนใจเข้าร่วมแข่งขัน ติดต่อได้ที่ LINE @ไดมดทสอดเฉิน หรือโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0980763627 เพราะเจนนี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้เปิดโอกาสให้กับเด็กๆ เยาวชนรุ่นใหม่ ได้แสดงความสามารถในด้านที่ถูกต้อง ที่งานนี้มีชาวเน็ตให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ